สวัสดีครับวันนี้อยู่กับรายการ tonkazaza tv v สอง ครับ วันนี้ผมจะมา อะไรวะ อ๋อ เอ่อห้า อันดับ ยูทูบเบอร์นะครับ เอ้ย YouTube ของอังกฤษที่ channel YouTube อังกฤษที่ผมชอบครับนับค่าย นับค่ายเกมนับแบบยูทูบเบอร์ด้วยนะนับด้วยนะ โอเคมาห้าอันดับนะครับสิบอันดับ ไม่ได้เพราะว่าผมจากคนน้อยมากสำหรับพวกอังกฤษเนี่ยนะ โอเคไปอันดับที่ห้าอันดับห้าก็คืออ่านว่าอะไรวะแลนซ์ แลนหรือเปล่าแลนซ์หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับในช่องนี้ก็ นะครับผมชอบดู ชอบดูเพราะมันเต้นกันนะ คลิปล่าสุดที่ผมดูเนี่ย อันนี้แม่งโอ้โหชีส เอาง่ายๆคือเนี่ยหน้าน้องของ มั้งน้องกันหรือพี่น้องกันหรือเปล่าไม่รู้ นะครับ คิดถึงแม่นะครับอ่านออกชิมิสอย่าไปอ่านนะครับ ยังไงก็อ่านไม่ออกแต่ผมแปลได้นะครับ ที่ผมชอบดูมากที่สุดนะก็ My Bo โอเคนะ จับโปเกมอนโกอ๋อเพิ่งเห็น โอเคนะครับ ต่อไปอันดับที่สี่ เป็นแผลในปากครับ อันดับที่สี่โก นี่นานะนี่อะนา นะครับถ้าเกิด จริงไหมนี่นี่นะแต่ทำไม นี่น่าจะเป็นนามสกุลนะครับ นามสกุล นี่นี่น่าจะชื่อเนี่ยนา เป็นชื่อเล่น อันนี้น่าจะเป็นชื่อจริงไม่ก็นามสกุลนะ มั้งโอเค ไม่รู้จะพูดอะไรต่อโอเคอันดับที่ อันดับที่สามมาดูกัน แดน ที ที เอ็ม นั่นเองนะครับ แดน ที ที เอ็ม ผมไม่ค่อยดูหรอกครับแต่ผมติดตามผมชอบดูนะ คลิปเก่าๆนี่โอ้โหเป็นปีแล้ว ไม่ได้ดูมาเป็นปีแล้วของแดน ที ที เอ็ม โอเคนะครับวันนี้อย่าไปสนใจเลยนะครับมาเจอกัน อันดับที่สอง แฟนตาซี รบมั้ง นะครับก็เนี่ยแหละครับก็แนวพวกการ์ตูนเอาการ์ตูนมาใส่เพลง นะครับ เช่นอย่างแรก ผมจะ ไปดูเอาเองนะไปพิมพ์ชื่อเอง ผมไม่ให้ลิงก์ไปกด subscribe นะไปหาเองครับหัดทำด้วยตัวเองบ้าง เอ อาร์ ก็อย่าลิงก์ลิงก์ลิงก์ โอเคครับเดี๋ยว อันดับที่ เดี๋ยวนะครับทบทวนความจำก่อน อ๋ออันนี้อันดับที่สองครับไปเจอกับอันดับหนึ่งเลย PewDiePie นั่นเองนะครับ เจ้าพ่อ YouTube เจ้าพ่อ YouTube ห้าสัวห้าสิบล้าน พระเจ้าจอร์จมันยอดมากเพราะ ตอนที่ผมดูแล้วสุดมันมันเพิ่งสี่สิบกว่าล้านเอง เกี่ยวข้องดูซิมีคนดูเท่าไหร่ คนดู what the fuck shit ทำมาประมาณเจ็ดปีแล้วประเทศสหรัฐริงโอเค นะครับก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้ครับ โคตรน่าเบื่อเลยครับคลิปนี้ ก็บาย